ยัง
อันนี้ทำอะไรครับพี่เตี้ยวันนี้เราทำอะไรครับ
เราดูวันนี้ครับ
วันนี้เราทำอะไรครับ
วันนี้เราไม่ทำอะไรครับ เราทำรับน้องวันนี้นะ
ตอนนี้
ตอนนี้เรารอตรวจเตียงอยู่ครับ
พี่ครับ ตอนนี้ทำอะไรครับ ตอนนี้เราจะเราทำอะไรครับพี่
เราตรวจเตียงครับ
อ๋อรอต่อเตียงในเตียงพี่ครับ โอ้นี่ครับ โอ้เกือบโอ้รองเท้า สว่างจ้ามากเลยครับ
ดูของบัดดี้นะครับดูของบัดดี้บัดดี้สองสามสองครับ
อ๋อ ขี่กากลากล้อครับ
การลากล้อ
สองสามแปดครับ
ดู ดูสุดสวยของ
มีอยาก
สุดสวย
พูดอะไรกับน้องๆไหมครับ ที่จะเข้ามาเป็นนสตในรุ่นต่อๆไป
ไม่มีอะไรมากครับ เตรียมใจมา แค่นั้นแหละ
ขอดูสุดสวยของหมวดสี่ของเราหน่อยครับ
ไม่สวยครับ
เอาไม่สุด
ขวัญใจขวัญใจครูฝึก
รอครับรอ
นี่
เอ้ยเด้ขวัญใจครูฝึกครับ
รอเอาใจกูฝึกนะครับ
ใจกู
หล่อจนผู้ชายชอบเอ้ยหล่อจนผู้ชายชอบ
ยังไหนเนี่ย
อ่า พี่คมเดชครับ วันนี้เรารอทำอะไรครับพี่
เตียงครับ
ตรวจเตียงอ๋อไหนเตียงพี่ครับ เราแนะนำรุ่นน้องๆ บางทีจะเข้ามาเป็นนสตครับ
นี่เลยครับเขาชูต้องเอานะไม่งั้นไม่ได้ออก
อ๋อจับจับมาให้เป็นตัวอย่างหน่อยพี่
นะ
จับขึ้นมาให้น้องดูหน่อยว่าต้องเงาขนาดไหนครับ
โอ้ยอย่าเลยอายเขา
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวมันเป็นรอย
เอาเองไง สวัสดีครับฝากถึงนอสตอรุ่นสามนะครับไม่ไผตัวสุไม้ได้อีกเด้อ
ครับนี่ครับ
เขากับตัวอ้ายมากคือกันละน้อง
สู่ต่อไปครับ
ระวังมีดระวังอย่างไรเด้อครับ ของมีคมระวัง
เรียกหน้าตาสลอนสแลนอยู่แหละ
เอานี่นี่มีแฟนหนึ่งมีแฟนเป็นผู้อันนั้นนี่
เอาขอสัมภาษณ์เอ่อ
เออเออขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่า
ตัวเองเป็นนสตแล้วมีคู่ชีวิตเป็นยศดาบนี่เป็นรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกฟินครับ รู้สึกฟินเวอร์
ไม่เกี่ยวโอ้อันนี้ก็หยอกๆกันนะครับ
รู้สึกฟินเวอร์
แต่มันก็เป็นความจริงนั่นแหละเนาะ
อย่าไปทางอย่าทางอย่าทางมาทางนี่เจ็ดอย่าทางมาทางสองสองสามเจ็ด